คนเล็กคนหนึ่งคนโตคนหนึ่ง
ของซันกดได้แล้วครับ ไปครับไปครับ
ปึ๊บ
น้ำปลาแช่กุ้ง
ไม่ใช่น้ำปลา
ปึ๊บ TikTok ไปแล้วครับ
พูดชื่อดิ
ของซัน ไม่เป็นไรครับของซันเพิ่งจะไปฮะเพิ่งจะไปทุกช่องทาง
เชี่ยผมทรงนี้ไม่แต่งหน้านี่เป็นกุญยาเหมือนกันนะเนี่ย แต่งหน้าให้ด้วยนะ อย่าลืมนะห้ามทำร้ายเด็ดขาด
ครับ
อุ๊ย ไปยังไปหมดแล้วนะ
พร้อมครับ
หมดแล้วครับ
อันนี้ไม่ไปสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้นะคะฝากกดติดตามฝากกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจเสื้อผ้านะที่จะไปใส่ไปปาร์ตี้ออกงานหรือสังสรรค์หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นหรือเป็นคนชอบแต่งตัวสวยแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะจิบจับสับจับใส่แมทได้เลยนะพี่ๆใครที่เข้ามาแล้วนะคะวันนี้จะพาไปดูที่เนื้อผ้าชุดแรกเลยนะชุดแรกเลยนะคะอุ๊ยสะดุดตุกขาตัวเอง ชุดแรกเลยนะจ๊ะที่จะพาไปดูนะเป็นชุดเซตนะคะฮันนี่ชายเซตนะฮันนี่ชายเซตนะคะเป็นชุดเซตอย่างนี้เลยนะจ๊ะเป็นชุดเซตแบบนี้เลยนะพี่ๆท่านไหนเข้ามาฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะเป็นกางเกงนะขาบานขาม้าแบบนี้เลยกางเกงขาบานขาม้าแบบนี้เลยนะพี่ๆชอบพี่ๆกดดูได้เลยนะในช่องนะคะนะใครไม่มั่นใจว่าใส่ออกมาแบบไหนกดดูในช่องได้เลยนะมีเขาเรียกอะไรรีวิวมีตัวอย่างให้ดูทั้งหมดนะคะในการใส่ออกมาเป็นแบบไหน
อืม
เป็นแบบนั้นไปเลยนะคะนะนี่นะชุดนะคะเป็นเซ็ตกางเกงขายาวแบบนี้
ไหน
พอเทียบปุ๊บจะดูหุ่นดีทันทีเลยเนาะเพราะน้องมีความปรับเป็นขาบานน้องมีความปรับเป็นขาบานนะคะนะเอวก็จะประมาณนี้เลยนะรุ่นนี้เหลือ
ต่างกัน สวยกว่า
SM แล้วรุ่นนี้เหลือ SM แล้วนะพี่ๆนะชุดน้องจะเป็นเสื้อแบบนี้เลยนะคะนะ นี่นะน้องจะเป็นหัวใจแบบนี้เป็นชุดเซ็ตผ้าซาตินร้อยงานรื่นๆงานลื่นๆเลยและตัวซิปนะคะแจ้งเลยว่าน้องเป็นงานชุดซิปแฟชั่นน้องเป็นงานชุดเพชรแฟชั่นนะพี่ๆนะชุดเพชรแฟชั่นนะคะนะงานน้องก็จะอย่างนี้นะคะนะผ้ารื่นใส่สบายนะคะตัวกางเกงก็จะเป็นขายาวแบบขาม้าน้องมีสองสีน้องมีสีดำและมีสีนูดน้องมีสีดำและมีสีนูดแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ สีนูดจะเป็นแบบนี้เลยนะคะสีนูดจะเป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นซิปซ่อนสีนูดนี่คือก็สวยแบบนี้เลยนะคะนะกางเกงน้องจะมีกางเกงซ่อนเล็กๆอยู่ตรงนี้นะพี่ๆนี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋างานเป็นผ้าลื่นๆแบบนี้เลยและตัวเสื้อก็เป็นอย่างนี้สามารถไปปรับแก้ด้านหลังเองได้เลยนะคะแล้วแต่สะดวกแต่ที่ใส่มาจะวัดแล้วเป็นมาตรฐานแล้วเนาะแต่ใครชอบเอาไปปรับเป็นแแบบไหนก็ได้นะคะ ด้านหลังนะ ตรงตะขอนะ เกี่ยวนะ น้องจะใส่ออกมาเป็นหัวใจแบบนี้เลยนะพี่ๆพี่ๆพี่ๆจะดูเป็นอย่างนี้นะคะนะอ่ะ รุ่นนี้เหลือ SM นะ รุ่นนี้เหลือ SM แล้วนะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวจะไปงานอีกงานหนึ่งนะคะ เป็นงานเซ็ตเนอะเป็นงานเซ็ตขาสั้นเหมือนกันเอ๊ะหรือเอาชุดก่อน เอาชุดตรงนี้ก่อนดีกว่า ไปที่ Miss Night Jump ก่อนดีกว่านะ เป็นชุดเซ็ตไปเลย Miss Night Jump นะคะ งาน Miss Night Jump นะ น้องจะมีสีนูดแบบนี้อึ๊บและน้องก็จะมีสีแดงแบบนี้อ่ะสีนูดแขวนก่อน นี่นะจ๊ะอ้าวใส่ผิดด้าน อ่ะนี่นะคะน้องรุ่นนี้นะ Miss Night Jump น้องมี S M L น้องมี S M L นะคะ นี่นะน้องจะเป็นกางเกงขายาวแบบนี้นะใส่กระชับติดหุ่นแบบนี้เลยนะพี่ๆใส่กระชับติดหุ่นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ช่วงอกเป็นอย่างนี้นะพี่ๆแล้วข้างหลังตรงนี้แขนมันจะออกมาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บข้างหลังเป็นกากบาทใครมองนึกไม่ออกจินตนาการไม่ได้ไม่เห็นภาพไม่เป็นไร สามารถกดเข้าไปดูที่โปรไฟล์ได้จะมีชุดนี้ขึ้นอยู่และจะมีนางแบบใส่โชว์หน้าโชว์หลังหันหน้าหันหลังอยู่พี่ๆจัดการกดเข้าไปดูได้เลยจะเป็นแบบนั้นเลยทันทีทันใดเนาะพี่ๆชอบชุดนี้สามารถสั่งซื้อได้น้องมี S M L น้องมี S M L น้องเป็นแบบว่าชุดขายาวจ้ำขายาวใส่แล้วดูสูงระหงเพียวๆไปเลยนะคะรุ่นนี้นะคะมี S M L มี S M L และมีสีนูดแบบนี้พี่ๆมันมีสีนูดด้วยคือไม่ได้ทำแซบอย่างเดียวทำเรียบร้อยด้วยเปลี่ยนสีปุ๊บบอกเรียบร้อยเลยพอเปลี่ยนสีปุ๊บดูดิดูเป็นแบบว่าอีกแบบนึงไปเลยนะคะนะพอใส่สีแดงก็อีกแบบนึงพอเทียบเป็นสีนูดก็อีกแบบนึงนะพี่ๆนะพี่ๆจ๋า อ่ะรุ่นนี้มี S M L นะคะรุ่นนี้มี S M L นะใครชอบรุ่นนี้สั่งซื้อสั่งเก็บได้เลยนะคะ อ่ะไปชุดที่ โรลี่เดสอีกชุดหนึ่งโรลี่เดสนะเป็นแบบว่าขายาวเหมือนกันเป็นงานผ้าชีฟองนะเป็นงานผ้าชีฟองนะคะนี่นะ ใส่ปุ๊บสูงปั๊บยาวปุ๊บเลยนะรุ่นนี้เป็นงานผ้าชีฟองทั้งตัวรุ่นนี้เป็นงานผ้าชีฟองทั้งตัวน้องมีสีดำและมีสีขาวน้องมีสีดำและมีสีขาวนะคะเหลือแค่ SM แล้วเหลือแค่ SM แล้วนะรุ่นนี้นะคะนะสีดำและสีขาวนะน้องมี SM และมีแค่2สีเท่านั้นนะจ๊ะรุ่นนี้ใส่ออกมาคือสวยจึ้งมากคือสวยจึ้งมากใส่ออกมาคือสวยนะคะใส่ออกมาคือผอมเพรียวบางขายาวเลยดีกว่านะพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจนะชอบแบบว่าใส่เสื้อผ้าแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ได้คิด ใจมากสามารถสั่งซื้อชุดนี้ได้เลยนะ รุ่นนี้น้องมี SM แล้วนะ น้องเหลือแค่ SM นะ ใส่แล้วดูแบบสวยหุ่นดีอ่ะไปต่อที่ mini dress นะคะ ไปต่อที่ mini dress นะ น้องมี2สีแบบนี้ น้องมี2สีแบบนี้นะคะ น้องมี S M L เลย น้องมี S M L เลยอ่ะ ให้ดูสีดำก่อน ให้ดูสีดำก่อน นี่นะคะ สีดำจะเป็นแบบนี้นะ ใส่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย โชว์หลังนะคะ โชว์หลังเลยนะ ใส่ออกมาคือ หุ่นดีมาก งานดี และนี่นะ กระดุมเป็นปักมุกหมดเลยนะคะ เป็นปักมุกหมดเลยนะ แล้วตัวเสื้อที่จริงจะเป็นดิ้นทองนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบถูกใจสามารถสั่งซื้อสั่งเก็บได้เลย สามารถสั่งซื้อสั่งเก็บได้เลยนะคะ งานสวยมากจริงๆ ผ้าก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ตรงนี้จะเป็นกระเป๋าซ่อนนะคะ แล้วก็ มีสีขาว โอ้ยหายใจไม่ทันหายใจทางเหงือก
จะ
รุ่นนี้นะคะเป็นสีขาวเป็นกระดุมมุกเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวเสื้อนะเห็นนะมีความเป็นทองทองนิดนึงนะคะ อันในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ของจริงคือสวยมากใส่สวยมากนะ ใส่แล้วแบบดีมากงานสวยงานดีจริงๆนะ รุ่นนี้ใส่สวยงานดีจริงๆนะคะ มี S M L นะ น้องเป็น mini dress นะคะ มี S M L นะอ่ะมาดูชุด เกาะอกบ้าง เกาะอกนะคะ งานเกาะอกนะ งานเกาะอกนะคะ จะมี SM เหลือแค่ SM แล้วนะคะ เป็นงานเกาะอกขนนกนะ เป็นงานเกาะอกขนนกนะคะ นี่นะรุ่นนี้นะจ๊ะจะเป็นเกาะอกขนนกแบบนี้เลยนะ เอามาเทียบกับตัวใส่แล้วดูฟุ้งฟิงมาก แบบน่ารักอ่ะ เสียงสองอ่ะ เหมือนแบบเสียงคุยกับแมวอะไรเงี้ย น่ารักมากเลยนะคะ รุ่นนี้นะ ใส่กับกางเกงขาสั้นน่ารักมากสวยมากจริงๆนะพี่ๆจ๋า พี่ๆท่านไหนชอบถูกใจสามารถสั่งซื้อสั่งเก็บได้ น้องเป็นงานผ้าชีฟองอัดพีชนะคะ เป็นงานผ้าชีฟองอัดพีชนะคะนะ เมื่อกี้สีดำนะ อันนี้สีกลมสีน้ำเงิน อันนี้สีชมพู อันนี้สี สีชมพูใช่ อันนี้สีนูดมันเล่นมายากลเลย อันนี้สีชมพู อันนี้สีนูดนะคะ นะพี่ๆท่านไหนชอบแต่งตัวสไตล์น่ารักน่ารักคิ้วๆแบบหยิบปุ๊บใส่กางเกงขาสั้นปล่อยผมหน่อยคือน่ารักเลยใส่ได้เลย สามารถสั่งซื้อสั่งเก็บได้น้องมีเหลือแค่ SM แล้วเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋าถูกใจสามารถสั่งซื้อสั่งเก็บได้เลยนะ มาที่งานชุดเซ็ตบ้างมาที่งานชุดเซ็ตบ้าง น้องเป็นงานชุดเซ็ตนะคะ เป็นผ้าทวิตนะ น้องเป็นงานชุดเซ็ตผ้าทวิตนะคะนี่นะ อ้าวเสื้อหายไปไหนเอาเสื้ออยู่นี่ อ่ะจะเป็นอย่างนี้นะนี่นะคะนะ เป็น Humming Set นะคะนะจะมีสีขาว ตัวกางเกงใส่สวยมากกางเกงสามารถพี่ๆสามารถเอาไปใส่กับชุดอื่นได้ด้วยนะกางเกงอ่ะเพราะกางเกงน้องทรงดีมากนะทรงสวยมากนะคะนะนี่ประมาณนี้เลยนะคะนี่นะ ใส่ออกมาคือเป๊ะมากแล้วก็ตัวเสื้อนะคะ นี่นะคะ นี่นะ จะใส่ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะนะ น้องมีสีขาวมีสีชมพูแล้วก็มีสีน้ำตาลนะมีสีขาวมีสีชมพูและสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจสามารถสั่งซื้อสั่งเก็บได้น้องมี S M L น้องมี S M L นะคะน้องมี S M L เลยนะ ไปงานริบบอนนะคะเป็นเดรสยาวนะริบบอนเดรสยาวนะคะนะ นี่นะคะมีสีขาวแบบนี้สวยมากสวยจึ้งมาก แล้วก็มีสีเขียว สีเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็มีสีแดง แล้วก็มีสีเหลืองนะน้องมี S M L นะคะน้องมี S M L นะพี่ๆน้องสามารถใส่ได้แบบว่าไม่โป๊อ่ะใส่แบบโอเคยืนสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือใครแบบว่าชอบใส่แบบอย่างเงี้ย ที่แบบว่าเอ้ยดูแบบว่าดูดีดูติดแกรมสามารถสั่งซื้อได้เลยนะมาที่ชุดที่แม่ค้าใส่นะคะเป็นชุดสไตล์น่ารักน่ารักคาเฟ่นะมี S M L นะคะมี S M L นะรุ่นนี้เป็นงานผ้าทวีเช่นกันนะคะมีสีเหลืองกับสีเขียวแบบนี้มีสีเหลืองกับสีเขียวแบบนี้พี่ๆท่านไหนชอบถูกใจสามารถสั่งซื้อสั่งเก็บได้เลยนะคะ นี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะคะ สีเหลืองสีนี้เลยสีเขียวแบบนี้เลยนะคะหรือสีชมพูแบบนี้ก็ได้นะคะน้องเป็นเสื้อครอปนะแขนตุ๊กตาแบบนี้นะคะใส่ออกมาคือสวยมากใส่ดีมากเลยนะพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจสามารถสั่งซื้อสั่งเก็บได้เลยนะ มาต่อที่ชุดนี้เลยนะคะ พร้อมกางเกงเลยนะเพราะว่าที่จริงใส่คู่กันก็น่ารักนะแต่ไม่ได้ขายแบบนี้เอามาเทียบอย่างเงี้ยเห็นไหมใส่น่ารักเลยรู้เลยว่าใส่ออกมาน่ารักไม่ว่าจะใส่กับสีไหนก็ออกมาน่ารักสีแดงก็น่ารักพี่นะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อครอปนะ Daisy Dotty นะคะ Daisy Dotty นะพี่เป็นงานผ้าชีฟองเป็นงานผ้าชีฟองนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยรุ่นนี้ใส่น่ารักแล้วเหลือน้อยแล้วด้วยเหลือแค่ SM แล้วเหลือแค่ SM แล้วนะคะ มาที่กางเกงนะมาที่กางเกงที่สามารถเอาไปใส่ได้กับทุกชุดสามารถใส่ได้หลายเสื้อหลายตัวนะพี่ๆสามารถสั่งซื้อสั่งเก็บได้มีสีนูดแบบนี้มีสีขาวแบบนี้ มีสีดำและก็มีสีแดง สามารถซื้อได้ไปใส่กับชุดอื่นได้เลยซื้อกางเกงตัวกางเกงน้องอ่ะจะแบบเอ้ยเป็นเอวสูงเก็บพุงเก็บสะโพกเก็บอะไรอย่างเงี้ยหมดเลยนะทำให้ดูเพรียวแล้วใส่กับเสื้อคอก็น่ารักใส่กับเสื้อยืดก็ดูดี หรือจะใส่แบบเกาะอกสายเดี่ยวเงี้ยก็ได้นะไม่ติดนะคะ ใส่เกาะอกแล้วใส่สูทนะแล้วใส่กางเกงตัวนี้ก็ออกมาสวยนะพี่ๆนะ ลองไปแบบไป mix and match เองได้เลยแต่กางเกงตัวนี้ใส่สนุกจริงๆ คือแบบมันสามารถใส่ได้กับทุกชุดใส่ได้กับทุกตัวนะคะ แต่งตัวออกมาง่ายนะ รุ่นนี้อย่าลืมนะมี S M L นะคะ มีสีนูดมีสีขาว มีสีดำและมีสีแดงนะจ๊ะพี่ๆไปที่ชุดสุดท้ายของเราแล้ว นี่ค่ะ คีโอ อ่ะยกน้องก่อน นี่นะรุ่นนี้นะคะเป็นคีโอนะคะอึ๊บอึ๊บ นี่นะจ๊ะนี่นะเป็นกระโปรงเป็นชุดเดทยาวอย่างนี้นะ นี่นะคะหลังจะเป็นอย่างนี้ ใส่กับส้นสูงสวยมาก น้องใส่กับส้นสูงสวยมากคือแบบใส่ออกมาคือดูสูงดูสวยดูแพงมากนะคะ งานตัวนี้นะเหมือนเป็นงานสั่งตัดก็ไม่เหมือนนะคะ เป็นงานสั่งตัดนะสั่งทำนะ ข้างๆนะคะเป็นแบบผ้าโพลีเอสเตอร์อัดเดทนะ ก็จะเด้งๆดึงๆแบบนี้นะคะ ใส่ออกมาคือแบบฉุยฉายเดินสง่ามากนะคะ ใครที่ชอบแบบกินข้าวดินเนอร์หรือเดินชายทะเลแล้วชอบแต่งตัวกระโปรงยาวสวยๆแบบกรีดโรมันอย่างเงี้ยก็ได้นะ ถ้าใครชอบสามารถสั่งซื้อสั่งเก็บได้น้องมีถึง S M L น้องมีถึง S M L พี่ๆท่านไหนชอบถูกใจสามารถสั่งซื้อสั่งเก็บได้เลยนะคะ วันนี้นะ แนะนำเนื้อผ้าตัวผ้าหมดแล้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ